สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่จอมบึงนะครับผมเราอยู่กับพี่ๆ service ของทีม CLM นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน ไปกันเลย ครับผมวันนี้นะครับพวกพี่ๆ service ของเราก็มาซ่อมถึงที่เลยที่จอมบึงเลยนะครับผมรวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำกับลูกค้านะครับผมกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังจากปากลูกค้าที่ได้รับบริการดูนะครับผมว่ารู้สึกกันยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่กับพี่หล่อนะครับผม
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
เป็นผู้ที่ได้ใช้รถคันนี้เลย ครับผมรถมันมีปัญหาอะไรครับพี่
ก็มีแบตเตอรี่ครับ
ครับ
แอมป์ไม่พอครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลยให้ทางช่างจอห์นเดียร์พี่ๆเขาเนี่ยครับ
ครับ
มาเช็คให้ครับ
อืมครับ แล้วเป็นไงบ้างครับกับบริการของพี่ๆเขา
บริการดีมากครับบริการไว
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาที่บริษัท CLM ครับ
อ๋อเพราะพี่เขาบริการดีครับอะไหล่แท้ทุกชิ้นครับ
ครับ
บริการไวแล้วก็รับประกันด้วยครับ
ก็คือมาซ่อมถึงที่เลย ครับขอบคุณพี่หล่อมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมเติ้ลนะครับผู้จัดการฝ่าย service และก็อะไหล่นะครับวันนี้ก็พามาดูทีมงานของเรานะครับฝ่ายซ่อมนะครับมาบริการซ่อมถึงลูกค้าถึงหน้างานนะครับผมก็ฝากทีมงาน ของ CLM นะครับก็ของเราเนี่ยดูแล อะไหล่แท้นะครับถ้าเกิดใช้ซื้ออะไหล่จากเราแล้วก็ใช้ service จากเราจากทีมช่างเรารับประกันงานเนี่ย60 วันนะครับผมก็ถ้าเป็นจอห์นเดียร์รุ่นใดก็ได้จะเล็กถึงใหญ่ให้นึกถึง CLM ครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมและครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ CLM เทคโนโลยีด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย